นาที
สวัสดีครับ มาครับมามื้อนี้เฮามีเมนูตำบักจัน เบิ่งครับเบิ่ง ตำบักจันเบิ่งโลดเบิ่งโลด เบิ่งโลดเป็นตากินบ่ เคยเห็นบ่บักจัน คันผู้ลางคนก็บ่เคยเห็นได้ว่ามันกินได้ ตำเมี่ยงได้ นี่ตำเมี่ยงออกมาเนี่ยใส่บักเขือคืนใส่บักนาวใส่บักยมเข้าไปเป็นจั่งซี้เลย
จับมันก็สิหนาพังเลย
นี่ดำหน่วยบักจันที่เป็นจั่งซี้เด้อ มุเจ้าว่าคือไดคือยังรูปพับบ่เนี่ย นี่บักจันโอ้หน่วยใหญ่ขนาดเลยนี่หน่วยเกือบสักกำปั้นเลย ของแซ่บเด้อครับนี่ตำเธอบักเขือขึ้น มาบ่เว้าหลายดอกกินมากินให้เบิ่งบัดนี้สิกินให้เบิ่ง ตำใส่มื้อนี้บ่บ่มีตอนปลาแดกเลยครับนี่ ตำสิตำกินเมี่ยงนะครับ รสบักจันนี่ออกรสฝาดนิดนึงนะครับเฮาต้องตำใส่บักยมกับบักนาว ใส่บักเขือขึ้นตัดจักหน่อย บ่แล้วน้ำลายไหลเด้อครับ บ่ไหวแล้วกินให้เบิ่งเลย อืม อืม
ทำท่า
ครับครับ อืมครับขนาด อืม อ่ะทำเป็นสองให้ต่อเลย อืม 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 เอาเอาสำนีเด้อ หมูต้องขังอยากน้ำ ไปกินด้วยกันเปล่าแล้วเอาสำนีละ